สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ ก็หลังจาก อืม ช่อง YouTube มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะก็คือช่อง YouTube ครอบครัว บ่าวน้อยเบิดซุช่องนั่นแหละมีปัญหา ก็คือมันเปิดสร้างรายได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีโฆษณาเข้าแล้วก็จะบ่มีรายได้ ในการเฮ็ดคลิปในการทำคลิปเนาะ ช่องอ่าปัจจุบันนี้ช่อง บ่าวน้อยนี่ก็ต้องได้ สร้างช่องใหม่พี่น้อง ต้องสร้างช่องใหม่เนาะ ก็คือช่องเอื้อยช่องอ้ายเพิ่นก็ได้สร้างเบิดแล้วพี่น้อง ช่องบ่าวน้อยก็ พอดีอ้ายสุกเพิ่นตั้งให้เมื่อคืนนี้ บ่าวน้อยก็ตั้งช่องบ่เป็นดอก <laughs> ก็ให้อ้ายตั้งให้เนาะ บ่จักดอกว่าวิธีตั้งช่องแนวใด ก็คือว่า เป็นเรื่องที่แบบ หนักพอสมควรเนาะ สำหรับครอบครัวแล้วก็สำหรับตัวบ่าวน้อยเองเนาะ ซึ่ง YouTube นี่ บ่าวน้อยก็ได้เฮ็ดมันมานานแล้วนะ ได้ทำ YouTube ได้ทำคลิปลง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเฮ็ดมาตลอดเป็นสิ่งที่เรามักเนาะพี่น้อง เฮ็ดมาตลอด เป็นหนึ่งอาชีพเป็นอาชีพหลักเลยของครอบครัวบ่าวน้อยแล้วก็สำหรับตัวบ่าวน้อยเองเนาะ เป็นอาชีพหลัก ในการทำมาหากินในการ อ่า หารายได้จุนเจือครอบครัวหั้นนะ โดยการถ่ายคลิปทำ YouTube นี่แหละ ก็ทำมา เฮ็ด YouTube มาก็ สองปีกว่าแหละพี่น้องสองปีกว่า จนกว่าสิมีคนรู้จัก หลากหน้าหลายตาเนาะหลายคน เอฟ ซี ก็ จน มาฮอด มีคนติดตามตั้งหนึ่งแสน ซับสไครบ์ หนึ่งแสนกว่าเนาะ ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกคน ที่ติดตามบ่าวน้อยจนมาฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ กับบ่าวน้อยก็ ว่าสิว่ารู้สึกท้อบ่ในการเริ่มต้นใหม่ ก็บ่ท้อหรอกพี่น้อง เพราะว่า จั่งใดเรื่องนี้มันก็ต้อง ได้มีได้เกิดหั้นนะเราต้องได้เจอ ถึงมันสิ อะไรพี่น้อง ก็สิบ่เว้าหลายเนาะ บ่เว้าหลายเดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้มันดีที่สุดนะนะ สิพยายามหาซอกหาคอนเทนต์ ที่พ่อแม่พี่น้องมัก แบบบ้านๆนี่แหละเป็นตัวของตัวเองเนาะ วิถีชีวิต การเป็นอยู่นี่แหละ สิพยายามเฮ็ดให้มันหลากหลาย อย่าง ลงในช่องเนาะเพื่อบ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแล้วน่าเบื่อบางทีเราเฮ็ดคลิปซ้ำๆกันน่ะนะบางทีอัน เอฟ ซี เพิ่นก็เบื่อเราก็พยายามสรรหาคลิปใดที่แบบสิมี เอฟ ซี เพิ่นสิเบิ่งแล้วบ่เบื่อหั้นนะพี่น้องบ่าวน้อยก็พยายามได้ตั้งใจในการเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปถ้ามันซ้ำกันบ่าวน้อยก็คิดคือว่า เอฟ ซี เพิ่นสิเบื่อก็บ่อยากเฮ็ดหยังให้มันซ้ำๆจำเจกันหั้นนะพี่น้องต่อไปนี้ก็สิขอฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อฝากไปติดตามช่องใหม่ของบ่าวน้อยแหน่เด้อพี่น้องช่องใหม่เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจบ่ฮู้ว่ามื้อใดมันสิผ่าน <laughs> บ่าวน้อยก็สิหาคลิปดีๆลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะช่องใหม่ก็คือบ่าวน้อยให้อ้ายเพิ่นตั้งให้เนาะอ้ายเพิ่นตั้งชื่อช่องว่าอ่าบ่าวน้อยคนอินดี้บ่าวน้อยคนอินดี้เนาะเดี๋ยวถ้าพี่น้องพิมพ์ไปบ่เห็นเนี่ยบ่าวน้อยสิอ่าเอาลิงก์ช่อง YouTube บ่าวน้อยไว้ในคอมเมนต์เนาะก็ไปอ่านในคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้องได้เลยคลิกเข้าไปในหั้นแหละมันสิมีช่องบ่าวน้อยอยู่หั้นเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวน้อยเด้อบ่าวน้อยก็สิพยายามทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะหาเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆเนาะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจไปติดตามช่องใหม่บ่าวน้อยแหน่เด้อไปพี่น้องบ่ว่าหลายห่างก็ต้องขอบคุณเอ้อก่อนอื่นก่อนสิไปเฮ็ดกินก็ขอบคุณขอบใจเอื้อยอ้าย เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่เอ่อเพิ่นเป็นห่วงอะนะย้านบ่าวน้อยคิดหลายเรื่องเอ่อช่อง YouTube นี่แหละเพิ่นก็เลยทักมาเลยโทรมาปลอบมาให้กำลังใจหั้นนะอ่ามีหลายคนพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี มีแม่ฮัก เอฟ ซี แหน่เพิ่นโทรมาเพิ่นบางคนก็จนไห้แหละพี่น้องไห้นำเป็นแม่ เอฟ ซี หั้นแหละเพิ่นโทรมาเพิ่นก็ไห้เพิ่นเบิ่งคลิปอ้ายสุกที่เพิ่นไห้หั้นแหละอ้ายสุกไห้ในคลิปว่าโอ้ยแต่อีตนเพิ่นก็โทรมาถามไถ่เนาะว่าบ่ให้บ่าวน้อยคิดหลายบ่าวน้อยก็คันเป็นแต่ก่อนคิดแต่ว่าเดี๋ยวนี้สิเริ่มบ่คิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปะปล่อยเนาะปะเพราะว่ามันจั่งใดมันก็ต้องได้เกิดขึ้นหั้นแหละปะมันไปเดี๋ยวนี้ก็สิบ่คิดแล้วพี่น้องเอ้ยไปฝากติดตามช่องใหม่แหน่เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิทันได้ลงคลิปดอกเดี๋ยวสิลงคลิปตัวนี้ในช่องเก่าก่อน คลิปนี้ก็สิบ่มีโฆษณากวนใจพ่อแม่พี่น้องแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยสบายดี
สวัสดี ทำ
เดี๋ยวสิเฮ็ดกินเนาะบ่าวน้อยสิเฮ็ดกิน กินแลงพี่น้องแนวกินแลง
ใหม่ได้แล้วใหม่แล้วควรขึ้นค่ะ
แม่นบ่
พ่อเอาหมูลงมาดิเอาหมูลง
ได้อยู่บ่ส่ำนี้หรือว่าเป็นจนมันเป็นน้ำ
เออ เออ มันบ่เป็นน้ำดอก
แม่นบ่
เออ มันสิไหม้ดันน้ำตาลสิไหม้เอาหมูลง เออ ลง เอาลงมาไว้ เออ เออ นี่พอดีหอมใช่ไหมอืมนี่เหรอมันหักบ่เรื่องปานใดย้านมันไหม้ถ้ามันไหม้มันสิมีโอ้ จองก็บ่เป็นตาเอาเปลี่ยนใหม่
แม่นซะบ่พาพี่น้องชมบรรยากาศยามแลงเนาะนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลัง อ่าเฮ็ดแนวกินอยู่ ปรุงอิหยังก็แล้วเบิดแล้วพี่น้องเฮ็ดอ่าต้มเค็มมื้อนี้ เดี๋ยวสิให้ครอบครัวมานั่งกินเย็นเย็นอยู่หลังบ้านพี่น้อง อยู่ข้างหนองผักอีตู่พี่น้อง ผักอีตู่เอื้อยนิ้งเอาให้ อ้ายกีเพิ่นรกเอาให้มาปลูก บักหลายเต็มเลย พอดีไว้ใส่แกงปลาใส่ไว้ใส่ตำบักเขือ นี่สิเป็นคลิปสุดท้ายแล้วพี่น้องลงช่องนี้เนาะ คลิปหน้าก็น่าจะลงช่องใหม่ก็ลั่นให้ช่องใหม่มันผ่านเนาะพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยแหน่เด้อด้วยการเบิ่งคลิปให้จบเนาะ คลิปนี้จะบ่มีโฆษณาไปกวนใจพ่อแม่พี่น้องเลยแหละ เบิ่งแบบบ่มีโฆษณา <laughs> อืมเบิ่งแนวกิน ทันได้ใส่น้ำพี่น้อง ต้มให้มันเปื่อยก่อนอีแม่ว่าจั่งใส่น้ำเนาะ ให้มันเข้มข้น
ยังน้ำคือบ่เต็มจักเทื่อ
มาแล้วพี่น้อง
แต่เหิงเลยเนาะ
โอ้เป็นตาม่วนเฮ้ยบ่อนนี่เฮ้ย โอ้
ไป
โหโห
เลือกนั่งโลด
เฮ้อ นี่แหละบรรยากาศเป็นดีค่ะน้ำตื่น
พอดีเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดี
สบายดีนะลูกสบายดี
อ่ะสบายดีเบื้องหลังสายป่าน
น้องสายป่าน
สบายดี
สบายดีเบิ่ง
สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดีป้า
อ๋อ
อ่ะเงียบแน่ลูกเงียบน้ำ
ลุงสบายดี
เงียบน้ำสบายดีนะ
เท้าว่าสิ
สบายดีพ่อแม่
เดี๋ยวแหละพี่น้องแนวกินครับ
อาป้าลุง
เดี๋ยวให้เบิ่ง
เฒ่าใหญ่
แทนแทนแทน
เด้ อ
เนี่ย
<laughs> หน้าตามันเป็นแบบนี้
นี่นี่ บ่ได้สระผมเห็น
เขาเอาขั่วสีน้ำตาลบ่ได้มันก็เลยแบบนี้ แต่ก็รสชาติแซ่บอยู่พี่น้องเขาเคยกินแบบนี้เนาะ ไป
มา
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวบ่าวน้อยสิเฮ็ดอีกใหม่เพราะว่าเป็นอาหารโปรดบ่าวน้อยได้นี่มักกินต้มเค็มเนาะ
เฮ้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 
ต้มเค็มกับอันนั้นไอ้ซุกเพิ่นบ่กินข้าวหุงเนาะ
มันบ่อิ่มพี่น้อง
มันบ่อิ่มข้าวเพิ่นว่า
กินข้าวเย็นอีกเด้อ
<laughs> บ่มีไผนึ่งข้าวเด้หุงข้าวเลย
อีพ่อไปนั่งนะ
ไป
เห็น
นั่งข้างอีแม่ก็ได้
เดี๋ยวก็มานั่งบ่อนนี้ย่วงขามมาโลด
ตักเบิ่ง
อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ย
เอาอีดีมานอกแห้งเอา
เอาอีหลีเอาอีหลีอีดอก
ฝนสิตกก็บ่ตก
ฝนสิตกแท้ๆมื้อแลง
มื้อนี้สิไปหาเห็ดมื้ออื่น
โอ้
เขาว่าเห็ดปวกเหรอ
โอ้พอดีพอแล้วใส่เสื้ออันนั้นเนาะ เอฟ ซี ฝากมาให้ว่าสบายดีพอ
สบายดี
อืมพอดีคือเนาะ
สบายดีบ่เป็นเออ
สายป่านสบายดีเบิ่งสายป่าน
คือได้เสื้อตัวนี้
เสือตัวนี้เออสบายดีอีกแล้ว
สบายดีงามๆเอางามๆสบายด
น่าเน้นเน้นพ่อใหีญ่เฮ็ดมันก็เฮ็ด
ครอบครัวก็มีส่ำนี้เลยพี่น้องอยู่กันห้าคนเนาะครอบครัวบ่าวน้อย
สบายดีเด้อ
จะเอาแนวตาขาวมาอยู่
หกคนน้อยๆหกคน
เฮ้อ
เอาจอง
เออหกคน
สองสี่หก
<laughs>
นี่เด้อจ้ะ
หกคือเก่า
นี่เด้อจ้ะ
สายป่านดื่มสายป่าน
ป่านเป็นตาหักแต่มื้อนี้นั่งอยู่ซื่อๆอยู่
เออ
ใช้บ้านถวยใช้บ้านกับอะไรมา
โอ้โหกินไว้
โอ้ย
นั่นล่ะ
เอา
เออ
เออแจ่วเอามาเลยบ่
ใช้แจ่ว
เออ
เดี๋ยวไปเอาแจ่วก่อนพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล่อง
เอาถ้วย
เอาแม่
ไว้ก่อน
ปานมานำเด้อ
ถวยเจ้า เดี๋ยวถวยเออถวยปานน้ำ
คันเราใส่หน่อไม้อันนี้มันสิบ่แซ่บกว่ากันบ่เนาะหน่อไม้สดเรา
พี่น้องเอ้ย
หัวก็แซ่บเด้อเฮ้ยต้มแล้ว
เริ่มใหม่
มันเสียกลัวไหนล่ะ
อืมต้มแล้วแล้วก็เอามาใส่
ของอีพ่อคือเอาไป
อ๋อวิวบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง
เอา
อันนี้ได้ให้มอบ่าวน้อยจังอยากมากินอยู่นอกเนาะ
ข้าวไปตักตอนมาใส่
อ้าว
จะอยากว่าโอ้อีดาอยาก
เอาตัวนี้ดาว
มันต้องตั้งยังไงเนี่ย
โอ้หอมเลยทีนี้
นี่บอลตัวใหญ่หันมา
นั่นมันกระเป๋า
มันก็ตั้งให้มันเครื่องที่ตั้งโทรศัพท์ให้มันเครื่อง
อยากเขาห่อนบ่เนาะ
อ๋อ
วับ
อ่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวนำกัน
เอาเลยพี่น้องเอาเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเด้อมาเด้ออย่าถิ่มไปตัวติดเด้อมาถิ่มมาเฮ็ด
กินข้าวนอกบ้านพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่
มื้อนี้กินข้าวนอกบ้าน บ่ได้กินอยู่ในบ้าน
อู้สาดเอาดีๆเฮ้ย
มันหอนแห้งพี่น้องกลางคืนนั้นนอนจนสิบ่ไหล
บ่มีลมมีแรงจักดิ
หอนเอาได้ดีบ่
สามมื้อเลยเนาะหอนแห้งแต่กี้อู้เย็นดีจอน
ไปย้อนภูเขาอยู่อันนั้นเนาะอยู่ตึก
อืม
อยู่หอครัวแล้วมีแอร์
โยกเข้ามาเนาะ
อะๆ
อืมบัวขาว
อืม อีหลาอยาก
ฮอดบ่ยัก
ใช่ใช่
บ่ บ่ร้อนปานใด
เหาะหันติ
ร้อนบ่
เหาะมันเป็นเหาะมันเห็นมัน
จั่งข้อยเป่าอยู่
มันเอะออกมาเป่าเป่ามันเหาะฮะ
เอาเด้อ
เป่าเป่าให้มันเป่าให้แหน่
เป่าลูกเป่า เอาเป่า เฮ้อ
เออมากินหยับมาเลย
มันบ่กินมันย้านร้อน
มันอยาก
แม่เป่า เอา เอาเป่าบัด
แม่เป่าให้ฉันชอบเหาะนั่นล่ะ
มันบ่อยากเพราะอะไร
หืมอยากบ่กินดอกเอ้า ฮะ
โอ้ ๆ เอา
มันสิเดินเปื้อนหั่นติ
กินข้าวนอกบ้านนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันสิเรียนเพื่อนนะ
จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวน้อยแหน่เนาะ
แม่นพี่น้อง
พ้อวิกฤตที่แบบ
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
หนักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยหนักแรงช่วงต้องได้เริ่มใหม่เบิดทุกช่องเนาะ
อืม
ฝากไปกดไลค์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม ค่ะขอบใจ
ไปเบิ่งคลิปเนาะ
แม่นเดี๋ยวบ่าวน้อยสิฝาก
ขอให้มันผ่านไวๆเนาะพี่น้องเนาะ
ลิงก์อยู่ช่อง YouTube เนาะในคอมเมนต์หั้นแหละพี่น้อง ไปอ่านในคอมเมนต์หั้นเด้อแล้วก็จิ้มเข้าไปเนาะช่องอ้ายช่องเอื้อยก็สิอยู่ในหั้นแหละพี่น้องช่องบ่าวน้อยก็อยู่หั้นเนาะฝากไปกดติดตามแหน่เด้อ
นั
เอ่อ
นอีหล่ามันยกเสี้ยนจิตในเบื้องนี้มันบ่ เอาด่า
<chuckles>
มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศ
โอ้
ตอนแลงอยู่บ้านบ่าวหน๋อยจักสิถ่ายคลิปคอนเทนต์หยังก็เลยว่า
อ้าว
ถ่ายคลิปกินข้าวกับครอบครัวนั่นแหละ
ก็บอกว่าสิมีมาก็ดี
อยู่บ้านบ่ได้ออกไปไส
ไปตามดู
คนเห็นตกแล้วมื้อแลงตกแล้วแม่เนาะพอได้ไปหาเห็ดแล้วมื้อ
ตกแล้วมันตดหม้องอื่น
ตกแต่เช้าๆ
เอาอืม
เอาขึ้นมากินสบายเลยครับเอาเก็บเอาไหม
ร้อนเดะ <laughs> มันอ้าวเนาะ อ้าวแรงอีหลี
อ้าเหือ ข้าวก็ฮ้อนต้มก็ฮ้อน
ฟัง
อากาศก็ฮ้อน <laughs> เข้ากันเบิด
บรรยากาศร้อนร้อน
เป็นแนวฮ้อนๆ
<chuckles>
บ่มีลมติงพอมิดเนาะ
อิหยัง
อืม
อืม บ่ติง พอดี
แล้วก็ว่าเขาเจ้า
เอาต้นไม้อยู่
เอ้ย
นั่นยกเดี่ยงมือเฮ็ดจังได๋
ซื่อๆนึงพี่น้องเอ้ย
มลพิษ เนี่ยตัดไม้ทำลายป่า
แต่ยกนิ้วมือเห็นน่ะ
สวัสดีป่าลุงบ่
หลาย
นั่นเลย
ก็อาจเป็นแนวนี้แหละ
หม้องใดก็ตัดเบิดแล้วเนาะต้นไม้ต้นตอกก็บ่มีป่าแล้ว
อืม ร้อน ยามมันร้อนแน่ บ่ปีนี้ข้อยว่าบ่ได้ร้อนหลายคือซุปี มันเย็นหลายกว่า
อืม
อาจารย์คลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอดีมัน
ลงช่องใหม่วะ
อันนี้ ฮะ
ลงช่องเก่าป่ะเนี่ย
ลงของเก่า
ลงช่องใหม่
บัดหน้าจั่งสิเฮ็ดคลิปลงช่องใหม่ เบิ่งคลิปนี้ก็
เจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ่มีโฆษณากวนใจพ่อแม่พี่น้องเลยแหละ <laughs> ก็ฝากไป
เออ แม่นเบิ่งยาวๆ
อ่าติดตามช่องใหม่ เดี๋ยวบัดหน้าสิหาเฮ็ดคลิปคอนเทนต์ลง
เป็นอะไรเด้อ
เนาะ
แม่นพี่น้อง
ใจละ
ฝาก
เริ่มต้น
หลาย
ติดตามช่องเอื้อยช่องอ้ายสุกช่องอ้ายดอนเนาะฝากเป็น
ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เบิด
กำลังใจแหน่เด้อให้มันผ่านไวๆเดี๋ยวสิลงคลิป
แม่นขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ แม่นขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ขอบคุณอ้ายเอื้อยเนาะที่ช่วยแชร์ช่วยดันช่วยกันเนาะพี่น้องหมู่คู่
แม่น
หลายคนเนาะพี่น้อง
ขอบคุณ ขอบใจสุขุสุคน
เดี๋ยวสิสู้ต่อไปเริ่มใหม่ ก็ซั่นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อทุกคน
บาย